เนาะผีตายโหงแม่นบ่พ่อ
ครับขับไปเลยไปเอาอยู่สะพานไปเอื้อที่แล้วกับเอื้อนมามาขอเลขขอเบอร์ขอเพิ่นบ้านเพิ่นก็มาบอกว่าแดงแข็งอยู่
อืม
เพิ่นขวมมันมีตาย มาสองคนพอดีนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักเอาโร Channel นะครับผมแล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับ วันนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่ นะครับผมบ้านของพ่อล้ำนะครับผมหรือว่า อาจารย์ล้ำนะครับผมคนฝันแม่นแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ทำพิธี นะครับผมสื่อสื่อจิตนะครับผมกับสิ่งลี้ลับหรือว่าดวงวิญญาณ นะครับผมล่าสุดนะครับผมพ่อล้ำได้ไปทำพิธี นะครับผมขอโชค นะครับผมกับ ดวงวิญญาณนะครับผมที่เกิดอุบัติเหตุ รถพลิกคว่ำนะครับผมสดๆร้อนๆนะครับผมซึ่งผู้ที่เสียชีวิตนั้นนะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับคือคนที่เสียชีวิตนั้นก็คือเป็นเพื่อน ที่เคยเรียนสมัยเรียนกับผมเรียนอยู่ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับก็ ประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำเสียชีวิตคาที่เลยนะท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ได้ยินข่าวว่าพ่อล้ำนะครับผมมีชาวบ้านพาพ่อล้ำไปทำพิธีตรงนั้นตรงที่เกิดเหตุนะครับผมแล้วก็ได้ตัวเลขมานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปสอบถามพ่อล้ำ ว่าไปสื่อจิต สื่อดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้ผมได้มีโอกาสซื้อผลไม้นะครับผมมาไหว้ นะครับผมปู่ขาว ย่าขาวนะครับผมที่ศาลตรงนี้นะครับผมและจะให้พ่อเราทำพิธีให้แล้วก็จุดธูปขอตัวเลขแนวทางทั้งเพื่อนบ้านเย็นนี้แล้วก็รัฐบาลไทยของเรา สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับท่านผู้ชมครับใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะครับถือว่างวดนี้ปังแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับตัวเลขที่สื่อจิต กับผีตายโหงสดๆร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เอาอีกหน่อยด้วยคอยสิไปบวชอยู่วัด ไปว่า
สวัสดีครับแม่
เอ้ยอืม
สวัสดีครับผมเป็นยังไงแม่ได้ยินข่าวว่าแม่บ่สำบายบ่
แม่ว่าแม่สิไปบวชอยู่วัด แม่น
อืม
ก็สิไปบวชอยู่วัดนี่ว่ะ
สิไปบวช
แม่อยู่ อยู่ในสูตรขาวสมาธิได้มันไข้อยู่นี่
อืม บ่
อืมบ่จังซั่นเอ้ย
หลายท่านคงจำได้นะครับยายสวยนะครับนี่
อืมนึกว่าโอ้ยอย่าว่ากับเจ้าว่าลงเลขก็ได้โอ้ยบ่มีกำลังลงดอกเบาทีเอ้ยอย่ามาเบาเบาเบาเถอะ
เคยมีโชคมีลาภนำกัน อืมแม่บ่สบายเนาะครับช่วงนี้เนาะ
อืม
ครับผมครับขอให้แม่หายไวๆเด้อ
เว้ยให้หายไวๆมันยุบแล้วล่ะล่ะนี่มันเฮ็ด
ได้ฝันบ่ล่ะแม่ ได้ฝันแน่บ่
ฮะ
ฝันแน่บ่ช่วง
โอ้ยเลขแม่บ่ฝันแล้วเลขแม่ได้เลยล่ะซื้อเลยแหละ
บ่ฝันเนาะ ได้เลยแม่นบ่อืมเดี๋ยวผมสิสอบถามนำก่อนเนาะ
กระชากเอาเลยแหละ อืม
เดี๋ยวไปทำพิธีก่อน
แม่ซื้อลอตเตอรี่
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ เดี๋ยวจะให้พ่อ
ฝันบ่ได้หยังเห็นลอตเตอรี่มาสากเอาเลย
เดี๋ยวจะให้พ่อบอกกล่าวปู่ให้เนาะ
บ่ได้สนใจ
นะครับวันนี้ผมวิ วิสุวพรนะครับผมวันนี้เฮาซื้อผลไม้
ซื้อผลไม้
นะครับหมากผู้มาถวายปู่ขาวย่าขาวเฮาแล้วก็ นะครับเพื่อสิบอกกล่าวเพิ่นแล้วก็มี มีเลขธูปด้วยนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราจะตามแนวทาง แนวทางเพื่อนบ้านเย็นนี้นะครับผมมีธูปหนึ่งดอกนะครับ นี่ครับมีกล้วยมี
ก็จะเอาว่าคือบ่คำนวณเลขให้แหน่
วันนี้เป็นวันพระนำเนาะ
วันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับ
เพิ่นว่า เอ้ยบ่คำนวณให้เจ้าดอกเพิ่นว่า
พ่ออันนี้ถอดหมวกกันบ่
ฮะ
ถอดหมวกกันเพียง
มา
ครับ
ว่าไปหา
เดี๋ยวจะให้พ่อทำพิธีให้เด้อ
ตอนมาบ่เบียเลย โอ้ยสิบอกจังไดเนาะบัด
ท่านผู้ชม
แกเอาหมากไม้หมากไงมาถวายเนาะเจ้าปู่เจ้าตาก็
ครับ
แม่นางธรณีก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ ก็มื้อนี้ก็สิขอโชคขอชัย
อืมเป็นซื้อปูขาวหญ้าขาวบ่พ่อนี่
ครับปู่ขาวย่าขาว
อืม
สวยๆแต่ว่าผมฝันเห็นแต่ผู้หญิงสองคนนี่แหละยามใดก็ได้
โอ้นี่ผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้านี่แมันบ่ครับ
ครับทั้งนายนะ ผมก็เลยซื้อมาใส่
อืม ฝันเห็นจะว่าได้เอาหุ่นมาให้เพิ่นเลย
ครับก็เลยเอาหุ่นมาให้มัน
แสดงว่าอยู่นี่มีผู้หญิงทั้งสองคนอืม
ลอยมานะ แต่ว่าปู่ขาวของยายสวยดอกของผมนี่ผู้หญิงสองคนน่ะลอยมาถ้าพุ่นล่ะก็มาอยู่นำ
ครับ อืม
ผมก็ฝันเห็นผู้หญิงอยู่
ครับผม
ก็เมื่อคืนนี่ก็ฝันดีอยู่ฝันนี่ลงตะน้ำตะไหนอย่างไรวะ
อืม ครับผม
แต่ว่าผมว่า มาจังใดก็มีเจ็ดกับสี่นี่แหละ
งวดนี้ว่าติ
ครับ
เอาสิได้ให้พ่อจุดธูปตัวเลขให้นะพ่อนะอยู่ในผลไม้
<coughs> นี่บ่ครับ
นะครับครับแม่นครับเพื่อ เอฟ ซี ได้ไป อ่า เป็นแนวทางเนาะ
จุดธูป ครับครับ
ในเลขธูปผลไม้ที่ถวายนะครับแล้วก็
เนี่ยบอกว่าบ่ค่อยเก่งไปได้เนาะ
เพื่อเป็นแนวทางเพื่อ เอฟ ซี อยากไปเที่ยวเพื่อนบ้านมื้อแลง
เจ็ดสามศูนย์นี่ล่ะ
มื้อนี้มื้อนี้วันพุธเด้เนาะ
<laughs> ครับ
เพื่อนบ้านนะครับเย็นนี้นะครับท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่ขาวย่าขาวมากินมาอยากเด้อบัดนี้ลูกหลานเอากล้วยเอาหยังมาให้ ผลไม้น้ำเปล่า
เด็ก เล่าปังๆเลย
อืม แต่ว่าเพิ่นให้แม่นครับเนาะพ่อเนาะเลขลาวเนาะ
ครับแม่นอยู่
อืม
ให้แม่นนี่ดีอะไรอยู่นี่
ครับ
ให้เด็กเล่าแม่นกัน
อืม
เออว่าอะไรที่
แปดหาสองบ่มีเลยเอาหก
เอาใส่นี่เลยป่ะ
ครับผมใส่มังกรแล้วพ่อ
งวดนี้จังไดก็ถูกมาก
เนี่ย
อ่าโอเคนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรา
ครับ
เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูตัวเลขนะครับสาธุสาธุครับ
สิละ เฮงปัง
อ่ะนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปคุยกับ
นี่ยังเนาะ ว่าจำนามสกุลบ่ได้
พ่อล้ำหรือว่าอาจารย์ล้ำนะครับท่านผู้ชม นะครับสวัสดีครับพ่อ
ครับครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับผม นะครับ พ่อล้ำนะครับผมหรือว่าอาจารย์ล้ำนะครับหลายท่านนะครับผมที่ผมได้เกริ่นไปตรงตั้งแต่ตอนหัวคลิปแล้วว่านะครับล่าสุดนี้พ่อล้ำนะครับได้ไปทำพิธีสื่อจิตกับเคินว่าผีตายโหงมันบ่พอ
ครับ ครับครับแม่นครับ
สดๆร้อนๆเลย
ครับ
นะครับจะขึ้นขึ้นแรกพอไปเลยมันบ่ครับได้ยิน
ครับก็ไปเลยครับ
เขาว่าอืม
เพิ่นบอกให้ไปก็ไปเลยไปเอาอยู่สะพานไปเอิ้นเอา
อืมเพิ่น
ล่มแห้งว่าซั่น
อื ผู้ผู้ใดพาพ่อไปครับมีชาวบ้านเพิ่นบอกหรือจั่งใด
ครับแล้วก็มีอิหยังก็ บ่าวหยังก็บ่าวชื่อขั้นก็พาไป
ครับผมอืมให้พ่อไปทำพิธีสื่อ
ก็พ่อใหญ่ซื่นที่ผู้หนึ่ง
สื่อดวงวิญญาณที่ว่าผีตายโหง
ครับ
สดๆร้อนๆเลยคืนแรกเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็คือผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตนั่นก็เพื่อนผมนี่แหละพ่อเอ้ย
อืมขี่รถสี่ประตูเนาะ
นะครับ แม่นครับแม่นครับเพื่อนผมนี่แหละ
อืม
ก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับมันเป็นจั่งใดพ่อไปทำพิธีมื้อนั้นเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ครับ
ครับ ก็ เพิ่นก็โอ้ยมันก็ทำพิธีแล้วกับเอิ้นมามาขอเลขขอเบอร์ขอเสือขอไส้
อืม
ถ้าล่มแห้ง
ครับ
เทียนก็มอดแล้วมอดอีกเนาะ
อืม แสดงว่า
เพิ่นก็
เหี้ยนแรงเติบอยู่
ครับก็เว้าขอเพิ่นบ้านเพิ่นก็มาบอกว่า แปดสามหรอไป
เพิ่นมาบอกอยู่ในในพิธีนี่บ่ครับ
ครับในพิธีนะ
เป็นเป็นจั่งใดพ่อเห็นเป็นตัวเลขลอยมาหรือว่าเพิ่นมากระซิบ
เพิ่นก็ได้ยินกับหูครับได้ยินว่าสามแปด
ได้ยินในหูตอนทำพิธีเลย
ครับ
อืม
วันนี้ก็อีหยังหนึ่งศูนย์หกบ่
ครับ
แม่นบ่ ผมจำบ่ได้ไม่จำได้อยู่
อืมผมได้ยินแต่พ่อนี่ว่าว่าหนึ่งศูนย์หกนี่แหละครับ
ครับนั่นแหละเพิ่นบอกแล้วก็ว่าคนก็หลายเนาะแนว
อืม
ม่วนมอเตอร์ไซค์ม่วนอย่างเด็กน้อยเขาเล่นแซวๆอยู่หั่นนะ
ครับ
ม่วนคนหนุ่ม
อืม
เล่นอยู่ใต้สะพานหกเจ็ดคันมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
เออทั้งล่มทั้งหยังพร้อมบัดนี้ม่วนวัยรุ่นเขาก็เล่นแซวๆอยู่หั่นยังเป็นหยังไรหยอกกันอยู่หั่น
บ่
อยู่ใต้สะพาน
อืม
แต่ไปนั่งเอาโดนเติบอยู่
หม้องหั้นเฮี้ยนบ่พ่อที่แข็งบ่หม้องที่เกิดเหตุ
ครับ แข็งแข็งอยู่ บ่หัน
อืม
เพราะมันก็บอนรถพ้นขวมมันมีตาย มาสองคนพอดีนะ
โอ้อยู่หั้นตายสองศพแล้วบ่ครับอยู่หั้น
ครับ ผู้ไอ้เฮี้ยนกับเฮี้ยนเพิ่นล่ะเฮี้ยนบอนรถไปสุดไกลๆนั่นล่ะ เพิ่นก็ไปนอนตายอยู่บนทงหน้านั่น
อืม ครับผม
จนว่าเขาเขียวเพิ่นยังเห็นเจ้าของเฮี้ยนเพิ่น
อ๋อ
ตายอยู่หั่นล่ะวันนี้ก็ผู้ที่สองก็ขี่รถไปนี่ล่ะ
อืม
ก็ไปหงายท้องอยู่หั่นล่ะอยู่บอนเดียวกันคือเขา ตายสองคนละบ่หั่น
ครับคือปกติแล้วนี่พ่อไปทำพิธีนี่ส่วนหลายพ่อสินั่งสมาธิแล้วก็อิหยังพันพันผ้าแม่นบ่พ่อแต่มื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดผ้าเลยแม่นบ่
ครับ ครับบ่ได้เฮ็ดผาครับ
ถือว่าเพิ่นมาบอกเลย
ครับนั่งแล้วก็เอิ้นเอานะครับ
อืม
ลมก็เวอร์เวอร์มากโอ้ยจนหนาวพู้นแล้ว
โอ้พอแต่ช่วงนั้นทำพิธีปุ๊บลมมาเลยบ่พ่อ
ครับลมมาเลย
อืมก็แสดงว่า
ไต่เทียนไต่แล้วไต่อีกแล้วเอิ้นมา
อืม
ทั้งลมทั้งกลิ่นเหม็นหือๆมาเลยแล้ว
โอ้สัมผัสได้เลยแม่นบ่พ่อ
ครับ
แต่ทุกคนก็ห้ามลอกเลียนแบบนะครับต้องเป็นคนที่มีวิชา
ครับ
มีวิชามีอาคมเท่านั้นนะครับที่ทำพิธีแบบนี้ได้แต่ว่าผมเองนี่บ่ได้ไปทำพิธีนำดอก <laughs> นะครับได้ยินแต่เพิ่นว่านะครับผมก็เลยได้ตามพ่อมาที่บ้าน
ครับ
ก็เลยอยากเล่าให้พ่อฟังว่าผู้ที่เสียชีวิตคือเพื่อนๆผมนี่แหละจังซี่นะ
ครับ
อืมเพิ่นก็ให้เลขหยังนะหนึ่งศูนย์หก
เพราะว่า ครับก็
กับแปดสาม
แปดสามมาเพิ่นก็ว่า
อืม
คันซื้อเลขคันถือแล้วก็ซื้อเกิบไปคู่หนึงแล้วเกิบเจ้ามันเด่นเสียใส่เพิ่นว่า
โอ้เกิดกระเด็นเสีย
เนี่ยอยากได้เกิบคู่หนึงก็บอกไปเลย ว่าเพิ่นก็รับปากเพิ่นยังซื้อเมื่อวานสิไปซื้อมาให้
อืม ครับ
เลขเข่าเพิ่นว่า
คันเลขเขาเพิ่นอยากได้เกิบ
ครับ
เกิบผ้าใบบ่ครับหรือ
เกิดผ้าใบมันหลุดตีนเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นฟงออกจากรถเลยเนาะ
ครับ
หอออกจากรถเลย
คือ
สิว่าจังได
ว่าเป็นอีหยังคือจั่งได้ รถคือจั่งได้
ได้ได้สื่อสารกันบ่
โอ้ยผมระว่ามันเหยียบนี่ผิดแล้วมันก็ล่วงเลยเนาะยันมันลงทางโค้งพอดีเนาะเสียหลักเนาะ
อืมอาจสิลงมาด้วยความเร็ว
อืมมันมันก็สิแม่นแม่นครับแม่นมันลงค่อยเนาะ
เอาบ่อยู่ แต่ว่าคือสิบ่มีสิ่งลี้ลับที่เฮ็ดบังตาเพิ่นตั่วเนาะบ่บ่น่าจั่งใด
อืม ครับเอาบ่อยู่หรอกมันก็สิปีนท้องเลยติ
อืม
คือผ้าใบแล้วมันหลุดออกจากขาเพิ่นว่า
ครับ
ให้ซื้อไปให้ใหม่ว่ามันหาเกือบบ่เห็นเพิ่นว่า
อืม
เอาฟงโตไกลได้ออกจากรถไปเลยเด้
ครับ
เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
เพิ่นมาสื่อสารกับพ่อแรงบ่ครับพ่อ
ก็โดนเติบอยู่ครับ
อืม
ก็บอกเลขบอกหยังแล้วก็ขอเกิบคู่นึงแล้วก็
อืม
กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็เว้าแล้วก็เว้าโดนเติบลงก็มาอีกวื้อวื้ออีกก็เลยเด็กน้อยก็แซวๆก็เลยเอาแล้วก็พากันย่างมาเลย
อืม
รถโมอไซค์มา
กินหึงๆมาเลยติพ่อเนาะโอ้เป็นตาย้านแท้
ครับ ทั้งลมทั้งเหม็นมาเลยนะเนาะ
คนอื่นเขาได้กินนำบ่พ่อ
ก็ได้เบิดทุกคนครับไปนำกัน
ได้กินเบิดซุคนเลยที่ไป
ครับ
อ๋อ
พ่อใหญ่ตีพ่อใหญ่ตีไหมครับ
ถ้าแม่น ถ้าแม่นถ้าแม่นในภาษาของทั้งหมอธรรมทั้งคนที่ว่ามีไสมีวิชาคนเพิ่นเอิ้นว่าดวงวิญญาณมาแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นครับแม่น
อ๋อดวงวิญญาณมานะครับอ่ะ step แรกของเราก็คือเลขความฝันเอ้ยเลขที่สื่อทำพิธีสื่อจิตกับผีตายโหง
ครับ
สดๆร้อนๆนะครับผมผู้ที่เสียชีวิตนะครับผมจากอุบัติเหตุ
เอามือแรกเลย
อืมแล้วกลับมาฮอดบ้านพ่อมาฝันมาหยังบ่ครับผมหลังจากไปทำพิธีมาแล้ว
กลับมาฮอดบ้านก็ฝันดีอยู่เลยล่ะ
อืม
ก็ฝันคือจังคนอยู่เถียงอยู่หยังนี่เต็มแซวแซวอยู่
อยู่เที่ยงนี่คืออยู่นี่บ่พ่ออยู่
ครับอยู่อยู่เถียงอยู่ผู้พุ่นแหละบ่อนเลาะเฮียนเพิ่นพุ่นล่ะ
อยู่เรือนพ่อบ่ เลาะเรือนเพิ่นนี่หมายถึง
บ่บ่เพิ่นตายนะ
โอ้หม้องเกิดเหตุ
เลยก็ฝันคนแซวแซวอยู่ไปไฮ่ไปนาย่างสวนกันอยู่หั่นล่ะยาวยิวยาวยิวผู้หญิงผู้ชายเต็มอยู่มันคือจังเป็นห้องเป็นหยังล่ะออกจากเฮียนเพิ่นไป
อืม ครับ
นั่นล่ะก็มาฝันจังซั่นล่ะห้วยเขาเลยว่าห้วยว่ามันเรียกสิเข้าบ่ผมว่าคิดในใจนะ
อืม
เอาผู้หญิงหลายครับ
ผู้หญิงหลายคัก
ครับยาวยิวยาวยิวอยู่มันเป็นคือยังเถียงหมู่บ้านเก่าๆจังซั่นนะอยู่หั่น
อืม
เถียงมุ่งหญ้ามุ่งหยังแซวแซวอยู่ย่างสวนกันอยู่นั่นล่ะผมกลับมาฝัน
อืม ครับ
เหมือนเรียกผมจะเรียกตัวเก่าๆว่าผมก็ว่าอยู่
โอ้
<laughs> มันฝันจังซั่นเนาะ
แสดงว่าเลขที่เพิ่นกระซิบอยู่ในทำพิธีนั่นพ่อคิดว่าเลขอยู่แม่นบ่
ครับผมว่ามันอยู่ละสองตัวอยู่เลยล่ะ
อืม สองตัวนี้คือแปดสาม
ครับแปดสามก็อยู่เลยผมว่า
แปดสามสามแปดฮะ
ครับ
งามแต่เด้เพิ่นมักอยู่เดะ
ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็บอกสองเที่ยแล้วว่าตัวสามตัวน่ะบ่ค่อยเน้นดอกบอกเที่ยวเดียว
อืม
มาแต่ว่าสองตัวนี่แปดสามนี่เว้าดู
เพิ่นเว้าดู๋บ่ครับ
ครับเว้าสองเที่ย
อืม
เว้าแล้วก็ก้มหน้าไปเลย
บ่แม่นอายุเพิ่นเท่า
เขาบ่รู้จัก
อายุเพิ่นขอขอสงวนดีกว่าเด้อ นะครับเดี๋ยวผมให้สิทธิ์เพิ่นนำเนาะ
ครับ
เสียชีวิต
พอเราพอพอเราอยากเราเป็นหมู่เรา
อืม
บ่เพิ่นก็สิเป็นพี่อยู่เออในการ
อืม อืม
อ่าขอขอขอสงวน
แต่ว่าแต่ว่าผมก็บ่รู้จักอายุเพิ่นดอก
อืม
บ่ได้ถาม
ครับ อ่าผมอึ้งแค่ว่าคนที่ไปทำพิธีวันนั้นได้กินกันเบิดซุคนนี่ก็แสดงว่าโอ
ครับ
้
โอ้ยเออเลย
แล้วมันมันสดแฮงเนาะพ่อเนาะ
ครับพ่อใหญ่ทีบก็ลุกขึ้นยุบลงอยู่หั่นแหล้วพ่อใหญ่ซื่นก็
อืม
ถึงหายพ่อใหญ่ทีบแล้ว <laughs> ลมแห้งแล้ว
เพราะมันขนลุกกันแซวเลยว่าผู้ไปนำกัน
ครับ ก็ลุกขึ้นลุกลงอยู่หั่นแล้ว
อืม
<coughs> มันก็แต่งของแต่งหยังไปครบอยู่ทั้งกล้วยทั้งหยังพุ่นน่ะครบหมดซุแนวล่ะ
อืม
เอิ้นมา
อ่ายังไงขอให้เลขเข้านะครับผมเลขเข้าปุ๊บจั่งค่อยสิเอารองเท้าไปให้ว่าติรองเท้าผ้าใบ
ครับ ครับรองเท้าผ้าใบ
อืมเป็นอยากได้รองเท้าผ้าใบอย่างเดียว
ครับขอผ้าใบอย่างเดียว
พ่อบัดทีนี้ เขามาอยู่มันฮอดเรือนแต่เราแล้วปุ๊บนี่อยู่ศาลอยู่ภูมิแต่เรานี่เป็นจั่งใดนะพ่ออยู่ในศาลเพิ่น
อยู่นี่บ่ครับ
เพิ่นมาสะกิดใส่หยังบ่หลังจากที่พ่อไปทำพิธีมานี่
ก็ ผมก็ ก็นี่แหละก็มาฝันตัวนั้นล่ะมาฝันว่าคนหลายๆเป็นบ้านเก่านะ
อืม อืม
มุ่งหญ้ามุ่งหยังยางสวนกันอยู่แซวแซวอยู่
อืม
นั่นล่ะ ก็ตั้งมือนั่นล่ะบัดก็ต่อมาก็ มาฝันเมื่อคืนนี่ก็ ก็ฝันว่าขี่รถคันนี้ล่ะไป
คันใดพ่อ
นี่คันเก่านี่
รถพ่อนี่บ่
ขี่ไปอีนโมให้น้ำว่าซั่นไปน้ำได้พ่อไปน้ำได้พ่อนะ
อืม
ให้ว่าซั่น โอ้ยเรียกสิออกตัวเก่าบ่คิดว่าอยู่
ทะเบียนรถอิหยัง
อันเก่านั่นล่ะ
ห้าหกหนึ่งหนึ่ง
อ้าว เรียกสิออกตัวเก่าบ่ผมว่า
บ่หันออกศูนย์ศูนย์แล้วมันจะออกหนึ่งหนึ่งบ่
<laughs>
แต่ว่าเลขที่ในที่พ่อไปเอาก็หนึ่งศูนย์หกเลยเนาะ
เนี่ยหนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
ถ้ามันก็ซ้ำอยู่ในหลากรถล่ะ
อืม
นั่นล่ะก็ฟันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
อีหน่อยก็ให้นำว่าซั่นฟันนั่น
อืม
ผมก็ว่ามันเฟียอยู่แถวนี้ล่ะเลข
คิดว่างวดนี้บ่พ่อ
ครับแต่ว่าสองตัวนี่ผมมักแต่เด้
สามแปดแปดสาม
ครับ แปดสาม
ถ้าเพิ่นกระซิบย้ำเลยแม่นบ่พ่อดวงวิญญาณเพิ่นนี่ย้ำเลยเนาะ
ครับพอเพิ่นบอก ครับบอกสองเที่ย
อืม
บอกแล้วก็ขอซื้อเกิบไปคู่นึงเด้อพุ่นนะ
อืม
บาดพ่อใหญ่ซื่นกับพ่อใหญ่ยังค้านว่าโอ้ยสิซื้อไปให้ดอกเกิบว่า ไปถวายวัดเนาะไปนี่ให้เพิ่น
อืม ครับ
แต่ผมก็บ่ได้ถามว่าอายุหลายปานใดก็รู้จักแต่ชื่อเพิ่นล่ะ
อืม
แต่ว่านามสกุลจำบ่ได้ติ
ครับ
รู้จักแต่ว่าพรศักดิ์ล่ะ
อืม
บาดนามสกุลอีหยังดอกก็ยังอื้ออีหยังอี บ่ยาวดอกสองตัวนะนามสกุล
อืมครับเดี๋ยวเอาไว้หั่นล่ะพ่อเอาไว้สสงวนเพิ่น
<laughs> มันจำบ่ได้นะ
อานะครับผมแต่ว่าพ่อนี่ก็ถือว่าโอ้โฮถ้าคนธรรมดานี่เฮ็ดพิธีแบบนี้บ่ได้เลย คือคนปกติไม่สามารถจะทำพิธีแบบที่พ่อไปทำได้
ครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ล้มแห้งว่าซั่นบื้อบื้อเลยขึ้นรถมา
อันตราย พ่อขี่มอไซค์ไปพร้อมบ่นั่นไปผู้เดียวบ่พ่อจะออกจากบ้านไปนี่
ก็ไปกับพ่อใหญ่ทีบสองคน
อ๋อ
ล้มก็พัดว่าซั่นเวอร์เวอร์มาจนว่าฮอดบ่อนมันตายพุ่นล่ะ
โอ้
<coughs> ผมว่าเลขเขาแล้วผมว่า ถ้าผมมั่นใจสองตัวนี่ล่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกสองเทีย
ครับ ก็แสดงว่าเลขงวดนี้ของพ่อนี่รัฐบาลไทยเฮานี่ก็ยังเป็นตัวนี้อยู่
ครับ ครับเป็นตัวนี้
บ่มีเปลี่ยนแปลง
ครับ
อืม ก็ถือว่ามื้อนี้ผมมากับวันที่สิบสองแล้วเนาะพ่อเนาะหลาแล้วเนาะบ่น่าจะมีโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ ครับแม่นอยู่ครับ
อาจสิเป็นเลขตัวเดียว นะครับอ่ะเดี๋ยววิเอาตัวเลขให้พ่อถือ เดี๋ยวส่วนเลขธูป จะค่อยเบิ่งเที่ยวเล่ามื้อแรก
นี่ครับเลข
อืม เลขในความอ่าในใน เมื่อทำพิธีเมื่อนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นการสื่อดวงวิญญาณของผีตายโหงนะครับผมสดๆร้อนๆนะครับผมเพิ่งเสียชีวิตในคืนแรกพอแล้วก็ไปเลย
ครับ ครับ
นะครับผมแคปไว้เลยนะครับ เอฟ ซี ใครเห็นนะครับผม
ซื้อเป็น ซื้อเป็นถึงเมื่อเดียวนะว่า
หนึ่งศูนย์หกแล้วก็แปดสามที่พ่อมั่นใจนี่คือแปดสามพอ
ครับผมมั่นใจแปดสามเนี่ย ก็บอกสองเทียนะ
มั่นใจแปดสาม อืม อยู่ในหูนี่ได้ยินสองเทื่อเลยแปดสามแปดสามสี่บ่พอ
ครับ ไม่กับว่าเป็นผู้เฒ่าเนาะคนหนุ่มๆอยู่นะ
คนวัยรุ่นนะครับอืม
ครับวัยรุ่นอยู่
พี่ผมนี่ละปีปีหนึ่งสองปีนี่แหละแต่ว่า
ครับครับ
เกิดกันเป็นหมู่วิทย์ก่อเป็นทีมงานเนาะครับเนาะตอนสมัยเรียนนำกัน
อืมผมก็ ครับ
หนึ่งศูนย์หกแล้วก็แปดสามนะครับท่านผู้ชม
ครับ
พอมาอีหลีนี่คือแปดสามมักแห้ง
ครับมักแห้ง
อืมตัวสามตัวแล้วพอไปจะไหนพอ
เพราะว่าบอก สามตัวกับ
บอลขึ้นว่ามันบ่
มักอยู่หันพ่อปะใด
อืม
ถ้าผมมักตัวผมว่าสองตัวนี่เขาเลยล่ะ
อืมแปดสามนี่มาแท้วะติ
แปดสาม ครับ
อืมครับผม ผม บัดนี้เลขทูบไปตัวใดพอนั่น
ใช่หรอ
เลขทูบ
ป้าเลขถูกเจ้าเด็กงามแต่
หืม
เลขตอง
เลขทูบงามแห้งบ่พอ
สามหนึ่งสามเนี่ย โอ้ยเลขตองเนี่ย
เออสามหนึ่งสามเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่ง้
โอ ยเลขยังไหนงามครับ โอ้ยบ่เคยเห็นเลขตองเขาเว้ย
อ่า
จะมาเบิ่งในเลขทูบยังไงตองก็เป็น โอ้ย
อ่า
โอ้งามคักว่ะ โหจริงลูกเลย
เลขถูกงามแห้งบ่พอ
โอ้ยงาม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 
อาจจะให้พ่อให้เบิ่งให้
โอ้ยเลขทูบยังไงเถาเบิ่งเนี่ย เลขทูบตองก็เป็นไปเบิ่งในแบงนั่น
อีหลีอี
เออข่อยบ่เคยเห็นเด้นั่น
เอาเบิ่งไหมพ่อแม่
อุ้ยเลขงามพร้อมแม่
นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
อุ้ยข้างบนออกอีหลีเลยนี่
ใส่
นั่นเลขตองบ่เคยเห็นเลขเทียนั่น
เลขทูป
อีละมันเอาถูกมาบอก
เออ เลขทูบเล่าแล้ววายงามคักว่ะ
เลขทูปนะครับผมเพื่อเที่ยวเพื่อนบ้านเย็นนี้นะครับผม
โอ้นี่นะ
เออ
สามหนึ่งสาม
โอ้ยหลานข่อยหลัง
เออ สามหนึ่งสามนะครับผมเลขทูปนะครับผม
โอ้ยงามขนาดแล้วว่าเลข เออก็เห็นอยู่กันตัวนี้ตัวนี้มัน นี่ก็ว่าแม่น
อืม
อุ้ยแม่นเลยทีนี่
บ้าเลขงามบ่พอ
อุ้ยงามตัวบ่เคยเห็นแบบนี้เทีย
เอาเที่ยวต่างประเทศเย็นนี้นะครับผมสามหนึ่งสามนะครับ
เลขงามนี่เลขงาม
เป็นยังไงพอเลขทูปในพิธีบอกปูเขาย่าเขามัน
ครับผมก็ว่ามันบ่เคยเห็นเลขมันออกมาแบบนี้งามเลยนี่เลขงาม
อืม
นี่นะ แต่ไม่ออกออกข้างบนเลย
อืม
เลขตัวนี้
เออแต่
เพื่อนบ้านนี่บ่พ่อ
งวดว่าหันแม่ย้ำพอเนาะจังได้
สามหนึ่งสามนี่งามครับว่า
สามหนึ่งสาม อืม
งามงามงามยอมรับเลย
ครับ
งวดนี้ก็ย้ำสองเทื่อ
คือมื้อนี้ตั้งใจแห้งได้ว่าอยากมาถวายผลไม้เพิ่นไหมพ่อแบบ
สาม หนึ่งนี่
ครับ
ตั้งใจอยากมานะ
แต่ว่าศูนย์มันมีอยู่ใน
ครับครับ
ตั้งใจอยากมาบอกเพิ่นเพราะให้โชคให้ลาภเพิ่นให้
เฮ้ยแม่ซื้อหมดอ่ะ
เอฟ ซี เพิ่น
ซื้อหลักศูนย์
ต่างประเทศได้หลายงวดซ้อนบ่พ่อตามที่เฮ็ดมา
ครับหลายๆอยู่เรียกเรียกเล่าหลายๆหลายๆหวดอยู่
อืม ครับผม
มันก็ไล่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 กันมาเนาะ
อืม
ครับผมไปเอาอยู่ต้นกล้วยผมก็ยังบอกเขาอยู่เนาะ
อืม
ผมก็มีดแท่งสองเทียเพิ่นว่ามีหยังอาจารย์มันก็ว่าสองเทียอีกมันก็ออกสองสองเลย
โอ้
อืม สี่เก้าเนี่ย
เด็กล่างบ่พ่ออืม
ก็ออกสองสองอีหยังอีก
ครับ
ไอ้ ศูนย์ศูนย์ห้าบ่หยัง
ไหน
เลขเมื่อนั้นเพิ่นถามว่ามีเล่าตัวหยังผมก็ว่าแท่งสองเทีย มาก็สองว่าสองว่าสองเทียก็จะเลี้ยวเบื้องหน้าก็ออกตองสองเลยเนาะ
<laughs>
เออ
ออกตองสอง
อืม
อืมเหลืองามแม่นเนาะพอเนาะสามหนึ่งสามเนาะ
ไอ้บาดผัว
ครับ
อ่าโอเคครับผมเที่ยวต่างประเทศเย็นนี้นะครับ
นี่เลขงาม ครับ
ส้มแล้ว
สวัสดี สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับยายสวยนะครับผมสวัสดีคุณแม่นะครับผม
เออเออสวัสดีค่ะคนก็บ่สำบายแต่ตัวนี้ที่มัก
แม่เราก็บ่สบายตามที่สัมผัสตั้งแต่หัวคลิปไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะตามเลขของคุณแม่นะครับแม่ได้เลขมาแต่ไสแม่เลขฝันบ่แม่
เอ้ยเบิ่งในลอตเตอรี่แน่ติ
อืมแปล
ถ้าคนเบิ่งเป็นนี่หมานเลย
ลงให้
อ
บ่เคยพลาดดือกเป็นคนตีบ่เป็นคือแล้ว
ม ครับผมเมื่อกี้ก็ได้เลขพ่อไปแล้วเนาะบัดนี้สิเอาเลขแม่ใส่น้ำกันไปเลย
เออ
เออแม่น
เอฟ ซี
แต่ว่าเลขตัวนี้มันมันบ่ได้ฝันบ่ได้หยังแต่อยากซื้อเลยนะ
รัฐบาลไทย
แม่คือเลาคิดมักเอาซื่อซื่อจั่งซี้
อืม
มัก
เลข
บ่จ๊ะ
ซื่อๆนี่
อืม
เลขขึ้นมากกว่าแม่
มัก
โอ้
อืม
ลอตเตอรี่มาฮอดบ่ได้เลือกเนาะ
อืม
ดึงเอาเลยมันก็ถูกอยู่นี่ก็เอ้ยเอาตัวนี้แล้ว
<chuckles>
ครับผมเป็นเลขรัฐบาลไทยเล่นไปเที่ยวเพื่อนเพื่อนบ้านได้บ่แม่นี่เลขแม่น
เอ้ยลาวอย่าเอาเถาะ
ไอเอาเถอะบ่
อืม เป็นเน้นรัฐบาล
เพราะว่าเขาปิดไฟทั้งพุ่นแล้วมันออกตะพื้ตะพื้เห็นบ่มีแต่ตรงกับตรง
อื ม อืม
อืม
ก็เลยบ่อยากให้เล่นลาวดอก
ครับผม
อันนี้เอาเลขไง
เลขไงฮะเนาะแม่เนาะ
คันเพื่อตัวนี้บ่ออกมันก็สิออกตัวนี้นะ
อืม
แต่ว่าแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนี่นี่
ครับ
อืม
คู่นี่คู่นี่หมดเรียบร้อย
แต่ว่าแม่มักตัวใดหลายที่สุดแนมเบิ่งแม่มักตัวใดคักคักนี่
มักตัวใดนะแม่ในหั่นน่ะ
โอ้ยคันว่าสิให้มักคักๆก็
นี่ มักคักคักแม่มักตัวใด
ซุ่มซุ่มนี่
อืม
ซุ่มนี่นี่ตัวนี้กับตัวนี้มักคัก
อืม
มักครับ
หลายกว่าตัวนี้นะ
อืม
อืม
มักสามศูนย์กับสามหนึ่ง
อืม
ครับผม
มักสามห้ากับสามหนึ่ง
ลอตเตอรี่ สองคู่เนี่ยนี่ซื้อสองคู่ตัวนี้ใบเดียว
จ้ะ
อืม
เลขยังไงที่มีเจ็ดสาม
ครับ
ว้ายสร้างเหรอ
อ่ะ โอเคนะครับผมนี่เลขยายสวยนะครับผมหรือ
บ่กลับหรอก
<chuckles>
ว่า
มาถือ
คุณแม่แม่สวยนะครับผมหลายท่านเคยติดตามนะครับแต่ว่าสุขภาพร่างกายแม่บ่สำบายครับมื้อนี้
อืม เอาก็งวดวังหันก็
อืม
ก็เลย
เตือนพอพอบ้านว่าหาหนึ่งหาหนึ่งเราก็บ่เอาเนาะ
เออ
เฮ็ดจั่งใด
อืม
แต่ว่างวดนี้แม่ก็ย้ำสองเทื่อเฒ่าเอ้ยระวังเด้อสามศูนย์กับสามหนึ่งเ
ครับ
อืม
จ้าระวังดีๆโลดว่าซั่น
อืม
อืม
ดอก
ครับ
เลาสิจำได้บ่รู้เลาล่ะ
อืม
ขนาดแม่บ่สำบายแม่ยังเตือนอยู่
เออ
ครับ
ก็ญ้อนพ่อเลาว่าเลขมันคืองามแท้เลาว่าเออ
<chuckles> เออ
<laughs> เสร็จ
ก็เลยแพ้เลารู้เลขแล้ว
หูเลขแล้วอ๋อ
<chuckles> เลารู้เลขแม่แล้ว
มันก็ได้ตรงกันแท้เโอ้ยก็ยอมเลยว่าคือได้ตรงกันแต่ละฮึ
<chuckles> ครับผม ฮะ โอเคนะครับผม
ว่าสิซื้ออยู่
ขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับผมสำหรับแนวทางของยายสวยนะครับผม
ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่อันนี้สองคู่ตัวนี้สองคู่ อันนี้คู่เดียว
โอเคนะท่านผู้ชมขอบคุณหลายๆครับแม่ครับขอบคุณครับผมครับแม่แล้วสบาย
จ้ะ อ่า เฮ้ยมันมันเด้อสามหนึ่งก็ได้
อ่ะแล้วก็ นะครับดูเลขธูปก่อนที่จะลงคลิปนะท่านผู้ชมนะครับผม
มันบ่ออกสามหนึ่ง
ผลไม้ที่ผมซื้อมานะครับหมากพลูนะครับผมก็มีตัวเลขให้เราด้วย นะครับผมหนึ่งสามหนึ่งสามนะครับผม ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบารมีของปู่ขาวย่าขาว นะครับผมช่วย เอฟ ซี ให้มีโชคมีลาภเด้อนะครับผมว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับผมขอให้มีโชคมีลาภทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมครับผมสวัสดีครับ
แต่ว่าเสียดายได้ล่ะ